สบายดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวคลิปพันมาพวงเฮาได้นําเสนอรประเพณีและวัฒนธรรมของสุนเาลาวซึ่ง การสู่ควันจะมีร้ำประเภทคือ 1. สู่ควันขนสงสู่ควันสัตว์และสร้ 3. สู่ควันวัตถุสิ่งคลองมื่อนี้พวกเราจะมานำสนเสนอร์คำสู่ควันัวขควายสู่ทานฟังรายละเอียดจะเป็นแนวเด้านั้นเสริรทานทับฝั่งพร้อมกันเลยซี่ซมือนีเมนมือมั่น มันให้เจ้ามั่นกว่าก่อนผ้าเอ็นมันให้เจ้ามั่นยิงกว่าแทนผ้าจวงผ้าจันมันให้เจ้ามั่นยิงกว่วผูเข้าล่วงไก่ลาดมันให้เจ้ามั่นยิงกว่าซี่หลาอาดหินเผ็ดเห็ดหนาเจ้าย่าได้ซาให้เจ้าตั้งหน้าซื้อไปไหวๆไวเจ้าอย่าได้มีเจ้ากูดกะยาบซา,าอวดสะห้าว คอยมักเจ้าคือเศ้าวมักน้องไม่ลองคองเตาะต่อยตีไปกูสิแกสิปดมือนี้วันนี้คอยจึงสู่คว้านขวายหมดหมูปูยาถังล้านเล่นตัวเด้อเข็นลายให้เจ้าแพ้ผื่นเหมือหน้า เจ้ากิ่นหญ้าเจ้ายาไดเข,เข้าส่วนให้เจ้าส่วนกันมาเตน,นาฮอดบ้านให้เจ้าอ้วนกันมาอยู่แรงเตารางเหี่ยงเศร้าบวนค่อยสิผูกเจ้าไว้ให้เจ้าใดลูกเต้าน้อยอ่อนพอพันมือนี้แมนมือสั้นวันนี้แมนวันกาค่อยจึงสู่ควนควายบักคำอีเพือก ตัวบุญมีอีเข้าปีตัวบุญกว้างค่อยจึงเอาเจ้าเมื่ออยู่สร้างกระทําการมีลูกล้านและลูกน้อยแลนอมอ้อยแอวกินนมถมเจอจกักคาดน้ำตาญาติไล่ตกเจ้าจึง่ะหนึง่งเออในอกในทว,วงจักแตงทลายอยู หิงลายแดดบอกหงายแดดแกกะเจ้าจึงตาวหน้าคืนมาค่อยจึงมีเจ้เคียดค้อยค่อยจึงบายเอาควรน้อยๆต่อต่อยตีไปไปบดีค่อยจึงได้ดาไปซาค่อยจึงได้ไลไไว้เจ้าจึงไปสีสุดเจ้าจึงไปสีสาด สิทข้าวคาดเซไปปุดไทเสาค่อยกอดไอตีซ้ำมาเยอะคว้นเอ้ยควันหัวเจ้าไปกินหญ้าอยู่กลางดงกอเฮาหมาซามือนี้วันนี้ควันเจ้าไปเซส,ส่งอยู่ในป่ากอเฮาหมาซามืมอนีวันนี้ควันเจ้าไปแมบน้ำอยู่ในนองแห่นลี เลือกกอให้หมามือนีวันนี้มาเยอะคว้านเอ้ยเจ้าอย่าได้ตกสะท้อนหงจะกลัวค่อยเน้อฝนตกยาฝากหำฮหงให้เจ้าตั้งหน้าโตทางมาดูซ่องต่างามและห้อย กับผังควันลูกน้อยแลนอมแอมออยนำแมยูลีลาให้เจ้ามากินหญ้าแฟกเบอร์น้าค่อยกะได้มาแล้วให้เจ้ามากินหญ้าคาเบอร์เขียวโอนค่อยกะได้มาแล้วหญ้าปองแอวเลือไล่ค่อยกะได้มาแล้ว หญ้าวายกิ่นแซบ้อยคว้ยกระไดมาแล้วเบาแลบน้อยนั้นแมนหญ้าใสคว้ยกระไดมาแล้วเบารซ่วยรวยยอดกลวยยอดอ้อยคว้ยกระไดมาพ้มมาตั้งลมผาควันยูซ่วยรวยมักอันเดอให้เจ้ากิ่นอันนั้นมาเยอะควันเอ้ย ตัวได้โบหมาเสื้อเลื่องมันสินำไปฆ่าเจ้าแล้วมาเย่อคว่นเอ้ยตัวได้โบหมามาปลาสินำไปเยียบสู้เจ้าแล้วมาเย่อคว่นเอ้ยตัวได้โบหมามาไหนสินำไปเยียบสู้เจ้าแล้ว หมาอยู่ยืนเหยาวในห้องไม่ลองคองต่อต่อยต,ต,ตีไปค่อยสิแกสิบปดมือวันนี้ค่อยจักต่อยทางลี่มจีมไทยค่อยจักต่อยทางไหลจีมคาดให้เจา้ายืายานเหยาวมัน่นทันตาตั้งอยู่ดีเยอะยาใดควบโคนค้างขนลมรอนเสียใสย่ยาตุพวังใสย่ยาหมังคลังสตวัด ซาทีขายยุกโกโห้นตุมะหิ่งซาโคนาผ่านไปนั้นทานได้หับฟังขำซู่คว้านงัวควายโคขบเจข้อมูลจากสถาบันคนควา้าวิทยาศาสตร์การศึกษากระทรวงศึกษาธิการเล็กกีฬา ในคลิปต่อๆไปพวกเราจะมานำเสนอความรู้และข้อมูลดีๆสุทานฟังอีกว่างว่าทานจะติดตามมาฟังนำกันเนาะข้อขอบใจทุกทานที่ติดตามก่อนจากกันเมื่อนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อซ้งต่อเด้อท่านจึงจะได้หาความรู้และข้อมูลดีๆจากพวกเฮาเป็นประจำและพบกันมาในะคลิปต่อๆไปสบายดี